พี่5 โมงครึ่งก็ได้
5 โมงเลิกกี่ทุ่ม
ช่างตั้ม กกอก
สุดเลย
ทนายนะครับ
แต่ผมกะไว้ไม่เกิน5 ทุ่ม
นะครับวันนี้
เกิน5 ทุ่ม
แต่ว่าใครจะอยู่ก่อนหรืออะไรก่อน
ถ้างานเลิก5 ทุ่มผมก็ไปสัก4 ทุ่มครึ่ง
ไปเก็บโต๊ะใช่ไหมไปเก็บโต๊ะไหม
ไปเก็บ
ผมว่าดรเกษมกวนแล้วนะนี่กวนไอ้ยนายคืนนี้กูช่วยไม่เกิน20,000เออขอบคุณมากครับพี่เอาไป100ไม่เกิน20,000ไงโอ้ยเจออะไรอย่างนี้นะเอาเป็ดไว้ทานนะ
ขยะ
ผมบอกชิดแล้ว แต่ก็ถามหลายคนถามพี่แอนด้วยนะครับ
ใช่
ถ้างานเริ่มประมาณทุ่มหนึ่งผมก็จะไปสัก6 โมงครึ่ง
เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเวลาใหม่ เปลี่ยนเวลาใหม่นะเอาพี่เอาไว้ทานเนอะ
โอเคครับ
ว่าตรงนั้นเขาก็เสร็จแล้วล่ะงานเขาเลิกแล้ว
ค่ะ
เอาพี่แอนเราสับเลย
สับเลย
กินเลย
งั้นผมไปแล้วผมจะไปเข้าโรงแรมก่อน
ครับผมครับ
พาเมียมารีบพาเมียเข้าโรงแรม
อะไรกลางวันก็ไม่เว้นเหรอครับ
นี่ไงเมียมาเนี่ยเดี๋ยวมา
ไอ้เข้าโรงแรมกลางวันก็ไม่เว้น
ตื่นเช้าพาไปนอนนะเอาโอเคโอเคครับ
ครับ ครับ
ฮะ
ว่างเปล่า
เอ้ย
อย่าถ่ายท่อนล่างนะอย่าถ่ายท่อนล่างเพราะว่าไม่สุภาพท่อนล่าง
บอกไปอย่างหนึ่งพี่พงศ์
ดูท่อนล่างดูท่อนล่าง
บอกเลยคืนนี้เขาบอกคืนนี้เขาจะมานอนนี่
อ๋อครับ
เขาบอกประตูหลังอย่าล็อกนะ
ได้ยินไหมพี่แก้วได้ยินไหมครับ
เฮ้ยเขามาเขาบอกเดี๋ยวเขาไปทำงานก่อนแล้วเขาจะตีรีบกลับมาเลยเพราะว่าวันนี้ได้เผื่อคิดแล้วสนุกเขาบอกงานนี้
รีบกลับนะครับรีบแต่พี่ยังไม่
ได้โลยัง
พี่ยังไม่ได้ชวนผมนะ
ได้ location ยัง
เอ้ย
อ๋อผม
ลงห้วยเตรียมไงพี่
ผมเคยไปกับพี่ทนายบ่อย
ไอ้ตรงหัวโค้งห้วยเตรียมอ่ะเรียกเข้าไป
ผมเคยไปกับพี่ทนายบ่อย
ไปเถอะเจ้า ไป
รีบไปไหนพี่ยังไม่จบพี่ชวนผมยังเนี่ย
กูเมากูเมา
นี่นะครับ
กูเมากูเมา
นะครับผมปูอยู่ครับผนังก็ปูครับ
ไปแล้วไปร้านเลยบ้านนี้
ได้ละกล้วยหอมจะเอาหรอบอก
นั่งอยู่บ่ทันขูดเอาอยู่ นั่นมาขูดเอา
ถูกแล้วขางก่อนก็ได้
อันเตรียมสถานที่
ขุดหลุมกว้างมันแตกหน่อกัน
อาบน้ำครับ
ค่อยขยายไปคือพอดี
ทางใต้นะ
ครับมื้ออื่นเก่า
ทางใต้นะก็เลยไปลงไปปลูกนี่นะ
มันสิมารีวิว
พอดีเฮ็ดอ่ะปลูกมันได้กินแล้วกล้วย
โอ้ยกินได้มันขึ้นมาเห็นได้บ่ปล่อยถมอยู่ดอนป้ายนะกล้วยพันธุ์เตี้ยนะกล้วยพันธุ์พระเทพนะขึ้นมาคือเก่าได้หั่นน่ะโอ้ยหน่วยแห่งใหญ่บัดนี้มันเช่าขึ้นโคนเลยดิ
ครับ3 ปีใหญ่
เออพอเรามาเลาะปลูกข้างใต้นี่เนี่ยนะที่ได้มันรับทิมผัดก็ยังเรามาซาบเอาหนอกล้วย
มีเขียงมีอะไรสับแบ่งๆให้ทุกคนมากินเลยเนี่ย
เออฝักมุนๆเด้อมันยังได้กินคู่คนไปลาบพร้อม
สับมันเอาเข้าเครื่องบดใส่หลอดดูแล้วเลย
จับมุนๆเด้อลาบแล้วเฮากะลาบเป็ด
เดี๋ยวเข้ามาเยอะครับ
บอก
เขา มื้อนี้
ฮะ
มื้อนี้
มื้อนี้มานั่นว่าเราไปซื้อหน้าต่างสิดอก ก่อเฮือน
อันของแม่พูดหรอ
เออ อันนั้นก็ยังว่าบอก
จะได้ลูกน้อง
ฮะ
จะได้ลูกน้อง
พูดแล้วไปพูดแล้วมื้อนี้ ได้ตามไปยืม
โอ้
เอาแล้วแต่เราว่าแล้วไปโลด
ยงามมาจากหมู
เออแต่ละคนก็พอปลาเดี่ยว
ให้มันจุกเจือเด้ เราเผากินมาแล้ว
แต่ว่าติ้งเข้ามาอ้าวโทรก็เป็นชั่วโมงนี่แหละวานนี้ก็เบิ่นเร็วได้
กินแล้วมีความสุข มีความสุขมาก กินแล้วฟินมาก
กินยัง
นะ
กินยังวะนี่
กินน้ำในห้องน้ำ
กินน้ำในห้องน้ำ <laughs> มื้อเช้าก็กินช็อกโกแลต
อยากกินน้ำในห้องน้ำ
เออ เออ ว้า บานแรม
มาของน้ำไหมพี่น้อง
โอ้โห
ถ้าปูแบบนี้นะมันต้องให้มันแห้งเนาะ มันจึงเหยียบได้ แต่เฮ็ดแบบนั้นมันปูแป๊บเดียวมันเหยียบไปเลยนะ
เพราะว่ามันแข็งใต้เอง เอาปลาดำไปได้ มันอยู่ดีกว่าได้แบบนั้นน่ะ บ่มีดอก มันบ่มีดอก
เตรียมให้แล้ว
มีสองแผ่นเนาะ มันบ่ร่อนนะ
แล้วมันไปแล้ว
ยังบ่เห็นเด้
โอ้ย แต่ว่าทดสอบเทศ
เออ
เทศ
บ่บอกเนาะ บ่บอกว่าถ้าได้เคาะบ่วะ ว่าไปซื้อเขาบอกให้เพิ่น
ไม่แล้ว
ว่า
วางไว้สองแผ่นแล้วก็
ไปเลย ก็ไป
เพิ่นกลับมาเพิ่นมาโทษข่อยของเจ้าเพิ่นว่า โอ้ย ข่อยก็ได้เคาะ เจ้าก็ได้เคาะ ข่อยบอก
คือได้ยินทนายว่าเอาอันนั้นมาเฮอจะกินน้ำเดียวเด้อ
เอามันปิดอหย่างมัน
อันนี้
เป็ดมันไม่ได้หรอก ย่านขอเป็ดอันนั้นมันกินไม่ต้องกินน้ำเดียว
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิเบิด
มีเมิดทิมเพื่อหมาโห
สร้างว่า
เอา
ไปเบิดทุกซองละบาท
เอา
เปลี่ยนหมดเลยครับ แต่มาทางนี้หมด
เข้าเข้าเข้าเดี๋ยวเว้า
ได้ดอก
ไม่ต้องกิน บอกไม่ต้องกิน
เทศเทศเห็นแล้วเบิ่งแบบเทศ
ขนาดไก่เขาเอามาแต่เทมันยังกิน
พี่น้องเย็นป่ะครับ
มันออกสื่อ
อย่าดอก มันออกไปทั่วโลกเลย
อันนี้
รายงานเลยครับ
กินเลยกินนั่นก็เลยแค่นั้น
อันพูดเรื่องเลยเอ๊ะมันจังไดวะ
แม่นยืมหน้ามีดนะ ทำต่ำ
เอานั่น
พวกแอปเปิลจะกินปอกเปลือกมันบ่เจ้ากินกันแล้วก่อยมาคนกินปอกเปลือก
ปอกเปลือกโมแซ่บ
แซ่บ
มันนัว
เออ
บาดแขนเจ้าของเนี่ยเอาไปเส้นแขนเจ้าของบาดแขนเจ้าของบอกว่า
อันนี้ก็เดี๋ยวบ่อยากปอกเปลือกมันบ่
อ๋อเพิ่นเอามาจากกุดบ่
อันนี้ยาชีเอามา
ฮะ
ยาชีเอาผลไม้มา อ๋ออันนั้นบอก
นี่คู่มาสี่องค์จะเพิ่นจะไปเอ็ดเปิดไหมคันเท้าพิเศษ
จ้า
ฮะ กูอีลูกบ่
อืม
คู่ทางใด
บ่รู้คือกัน
เมื่อกี้นี่บอก
โบแล้วแต่สายๆจักหน่อยพุ่นล่ะ
เพิ่นมาเฉย
เป็นยางมากบอก
มาเพิ่นก็จอดลานองค์ปู่แล้วเพิ่นก็ไป เอาไม้คันเท้าวิเศษใส่หัวใจองค์ปู่แล้วก็จักของคาถาเพิ่นแล้ว
ๆดีพีโอน
อรหังพร้อมเพ
เอ้าคือเข่าทั้งนี้อีกแล้ว
เอาเมื่อกี้นี้มาถ่ายไอ้รูปไอ้กล่องเจลเขาให้มาถ่าย รอบนี้นะมาเห็นงานรอบนี้
นะ
มาเปิดประตู
ประตูกระจกจะไม่ได้เปิดวะคุณนะ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เปิดเลยทั้งหน้ากับกูกระจกเปิดเลยเดี๋ยวจะเข้ามาดูได้ทั้งนี้นะปวดคอนะ
ถามนี่ห้องนี่ห้องเย็นบ่ครับ
เต้นละอย่างเต้นละอย่างโอ้เสียงน้ำกับบ่ท่านดิ
บ่ทันแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม
แล้วก็เข้ามาก็ปิดเสียงตลอด
รับเราไม่ไล่นะเขาอ้างเฮืออ้าง
ก่อยเว้ายังกับพิษเป็นว่าเว้ากับพิษบ่เว้ากับพิษยังเว้าเลยแล้ว
ครับครับ
เราพี่เราพี่เราหมด